สวัสดีชาว Play Together ที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็จะมีกิจกรรมอัปเดตมาใหม่อีกแล้วเนาะก็จะเป็นเกี่ยวกับนะคะแมวไททันนั่นเองเนาะก็คือเป็นกิจกรรมแบบน่ารักของทาสแมวเลยจ้ะทุกคนเข้ามาภายในเกมนะคะทุกคนก็อย่าลืมเข้ามารับของรางวัลที่กระดานประจำวันกันด้วยนะของน่ารักมากๆสำหรับซีซั่นนี้นะคะใครที่เป็นทาสหมาทาสแมวนะคะ ก็คงจะชอบมากๆเลย แล้วก็มีกิจกรรมนะคะกำจัดเนาะเป็น monster แมวนี่เองนะตามนี้เลยเนาะแล้วก็จะมีชุดนะคะน้อง baby เนาะทุกคนเป็นเป็นน้องหมานั่นเองนะคะอุ้ยน่ารักอะแกคือแบบมันน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็เข้ามาดูกันได้ตรงนี้เนาะแล้วก็เช็คดูได้ แล้วก็กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็จะเป็นมินิเกมเนาะก็จะเป็นกิจกรรมคล้ายๆกับกิจกรรมที่ผ่านมาอย่างเช่นไดโนเสาร์ทุกคน ซึ่งอาจจะนานหน่อยนะคะ ทุกคนแล้วก็ยังสามารถนะคะมารับเหรียญตรงนี้ได้เนาะใครที่แบบเออเติมไว้เยอะๆเนาะก็อาจจะแบบดีนะของรางวัลใหญ่ก็จะเป็นน้องแมวนะคะ น้องแมวแบบน้องแมวตัวใหญ่เนาะจะเป็นหุ่นยนต์แมวแล้วก็ชุดน้องหมานะคะสำหรับเอ่อตัวละครผู้ชายเนาะคือแบบหล่อๆเท่ๆนะคะ ก็อาจจะ ถ้าเป็นผู้ชายอาจจะชอบเนาะทุกคนแล้วก็ต่อไปนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมเก่าอยู่นะทุกคนมาทำได้ แล้วก็รายละเอียดนะคะ ก็จะเล่าผ่าน เอ็น พี ซี นั่นเองนะทุกคนก็ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตเกมนะคะ ก็อย่าลืมอัปเดตกันด้วยเนาะแล้วก็ เข้ามาเล่นกิจกรรมนี้ได้เนาะเพราะว่าคือกิจกรรมเนี้ยคือมันน่ารักมากเหมาะกับทาสหมาทาสแมวจริงๆ เพราะว่าน่ารักมากทุกคนเพราะว่าแบบเออมัน มันตรงเขาเรียกว่าตรงใจเรานะคะ ทุกคนมันน่ารักจริงๆเนาะอันนี้ก็คือการเล่ารายละเอียดของ เอ็น พี ซี เนาะทุกคนว่าเกิดมายังไงเป็นยังไงนั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือลานกิจกรรมนะคะ ทุกคนก็มาอยู่ตรงนี้เลยเนาะแล้วก็มารับ ปืนเนาะกำจัด monster ที่ เอ็น พี ซี น้องหมาได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ตรงนี้เนาะแล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะก็คือ downtown นั่นเองนะทุกคนแล้วก็มาเข้า quest ตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่ตรงนี้นะคะ ทุกคนคือมันจะอยู่คนละจุดกันนะคะ ทุกคนแล้วนี่ก็คือการกำจัดนะคะ เป็นกำจัดน้องแมวเนอะทุกคนเป็นเป็นอะไรนะเป็นเหมือนแบบ น้องแมวตัวเล็กเนาะมันมีตัวใหญ่ด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็น นี่เลย ในร้านค้านะคะ ก็จะมีกิจกรรมเก่าแล้วก็กิจกรรมใหม่เนาะก็จะเป็นสินค้าเก่าสินค้าใหม่นั่นแหละทุกคนก็เข้ามาดูกันเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนก็มีน้องแมวมาขายน้องหมามาขายด้วย ก็ใครที่ชอบนะก็เข้ามาซื้อกันได้นั่นเองนะคะ ทุกคนตรงนี้เลย แล้วก็ยังมีเนาะกล่องสุ่มมาใหม่เพิ่มเติมเนาะก็จะเป็นน้องหมาป่าเนาะกับรถนะคะ ทุกคนก็เข้ามาสุ่มได้เนาะก็สามารถใช้คูปองฟรีได้นะทุกคนคูปองคูปองสีส้มนั่นเองเนาะคือแบบสามารถใช้ฟรีได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าเออมันก็ค่อนข้างเท่นะทุกคนนี่เนาะก็จะมีตู้โชว์รถด้วยนะคะ ทุกคนก็เข้ามาดูเพิ่มเติม ตรงนี้ในร้านค้าได้เนาะก็มีสินค้าหลายอย่างเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นที่โรงผลิตเนาะจากที่เห็นก็คือไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เราขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเนาะลืมพูดไปเลยก็คือ เราสามารถนะคะใช้ปืนกิจกรรมเก่านะคะ มายิง monster แมวได้นะคะ ทุกคนคือแบบไม่จำเป็นต้องเอากิจกรรมใหม่ก็ได้ รายละเอียดก็ประมาณนี้เนาะสำหรับที่เราได้หามาได้ก็ค่ะ ทุกคนเพราะว่า ก็มีประมาณนี้แหละ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย